พิเศษสำหรับพี่น้องเลย
ลืมพูดสิ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นอ สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นอายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอ ใส่แบบสไตล์เราเปิดหน้าต่างมาพออกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่ออกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ โอ้ละนา
เจ้าเรื่องพูดว่าไอ้โอ้ยอีหลี
โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิลืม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 หัวสิลืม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 หัวสิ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 
ลองเบิ่ง
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หุ่นมาโชว์คือคักแท้นอ สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นอายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา
ได้พอเนาะ
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอกใส่แบบสไตล์เราเปิดหน้าต่างมาพออกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่ออกสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิลืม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 หัวสิลืมลืมลืม พูดสิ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  กางเกงในสีขาวลูกไม้ซะด้วย
ไม่เห็นของเขาอีก
ของพี่วันเนี้ย
เจ้าว่า
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
ขอบคุณน้องๆจากไทยแดนค่ะ
ครับ
โอ้เก่งมากๆเลยอ่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะเนี่ยคุยสักนิดแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรกัน
แนะนำก่อนแนะนำก่อน ในระหว่างที่เรานั้นไป
คือ คุณรู้หรือเปล่าพอเพลงนี้จบอะคุณ
ไปค่ะ ไปค่ะ
อันนี้มันไม่ได้อันนี้เป็นเพลงสมัยก่อนนะฮะไม่ใช่ฟ้ารักพ่อนะเป็นอะไรนะฮะซาซ่าสมัยก่อนนะฮะย้อนไป30 ปีที่แล้ว
อย่าพูดเดี๋ยวน้องถามว่าเพลงอะไรอ่ะพี่
ให้แนะนำตัวกันหน่อยขอให้ใหม่แต่ละคนอายุเท่าไหร่ด้วย
แนะนำก่อนแนะนำตัวแนะนำตัวหน่อย ใช่ใช่ใช่
ไม่ติดจ้ะลูกเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ติดไหมครับทุกคนได้ยินเสียงไหมฮะ
ได้ยินเสียงไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเคสค่ะ อายุ 12 ปีค่ะ
ว้า
อ้าวน้องเคอายุ 12 ปี
วน้องเคส
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแพตตี้อายุ 14 ปีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเอมี่ค่ะ อายุ 11 ปี
โอ้
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องชาลอตอายุ 11 ปีค่ะ
ชาลอต
สวัสดีครับ ชื่อกีตาร์ครับ อายุ 11 ปีค่ะ
เฮ้ยเก่งมาก
เอากีตาร์เด็กสุดเลยไหมลูก เด็กสุดไหม
เด็กสุดไหมครับ
ใครเด็กสุด
เท่ากันค่ะ
11
พี่เด็กสุดไม่เป็นไร
พี่เด็กสุดค่ะ
พี่เด็กสุด11 12ตอนนั้นเราทำอะไรกันอยู่สมัย
ค่ะ ไม่ได้เต้นอย่างนี้แน่นอนอ่ะ
เหรอฮะ
อาจจะเล่นหมากเก็บอยู่
อาจจะเล่นมาเก็บกันอยู่เก่งมากเลยปกติก็คือเราก็คือชอบเต้นมีทีมเต้นของเราอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ มีอยู่แล้ว
ปกติ